ดิสอะที่เสื้อสีเหลืองอะแล้วทำผมแบบ ในดิส
เอาในก็ลงไม่ใช่เหรอ
ทวิตอะเหรอ ไม่เห็นเลยอะ
ของพี่ของ True4U ลงไงตอนที่ True4U ลงทวิตอะ
เอาเหรอ
หลายๆรูปอะที่ไม่ได้ลงไอจีเขาลงทวิตหลายๆรูปตอนช่วงที่เนทไปถ่ายอะค่ะ
อ๋อ สงสัยของบางเครื่องอะ
เขา save ทัน
ไม่บางอันของพี่อะมันจะดูเห็นได้รูปเดียว
อ้าวเหรอ
เออพี่ก็ว่าเอ๊ะรูปนี้น่ารักว่าจะเป็นตรงไหนวะ <laughs> อ๋
เขาเอาไว้เขาลง
อ
นี่ใส่กระโปรงนี่เลยเหรอลูก
ไม่ค่ะแม่ไปซื้อกางเกง
ครับ
เอ้าเหรอ
ทำไมซ้อมกางเกงเหรอ
ไม่ก็
เอ้ามันก็ต้องเป็นกางเกงดิ
ไม่มันเป็นอันนี้ไง มันสั้น
เดี๋ยวมัน เออต้องอยู่ฝั่งนี้เมื่อกี้แสง
ค่ะ
ลูกพี่ไม่มานิดนึงเหรอลูกพี่
อ้าวเขาเต้นแล้วเหรอ
บอกแล้วว่าลูกพี่ไม่มาหรอกไม่เชื่อฉัน
ลูกพี่ขอ
เรียกยังอ่ะ
เรียกยังไม่ได้เรียกลูกพี่ให้ไม่เห็นออกมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วดิ
<laughs> แสงมันอันนี้เนาะที่เนาะ
เออมันต้องอยู่อย่างนี้แหละ พี่เนทอยู่ที่ถูกแล้วลูก
อ้าวไหนว่ามืดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทางนี้มืดทางนี้แหละถูก
แลเหมือนพี่ไบร์ทมีหนวดอะ พี่มันแลเหมือนพี่ไบร์ทมีหนวดอะอย่างเงี้ยเลยอะ อ้าวโธ่เอ้ย
นั่นแหละไม่ได้ก่อน
ไอเราก็นึกว่า ไหนซูมดิไม่เชื่อ
พี่น้อยมา น้อย น้อย ไหนตอนนี้ไหน
ไหนบอกบ่นรถติดอยู่อะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไบเนส ซ้อมอ่ะ ไป